ยินดีต้อนรับสู่ The Debate พื้นที่สำหรับการแลกเปลี่ยนมุมมองค่ะ จากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของคุณเป้ยปานวาดในรายการคลีชวนคุยนะคะ มีประโยคหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ เธอพูดถึงการยุติความสัมพันธ์กับอดีตสามีคุณป๊อปนิธิว่า ป๊อปไม่เคยหมดใจกับเป้ย ถึงทุกวันนี้ป๊อปก็ยังรักเป้ย แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็กำลังสนุกกับสิ่งแปลกใหม่ สุดท้ายทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจแยกทางกัน แล้วก็ยืนยันว่าแฮปปี้กับสิ่งที่เลือกเดิน ประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องเล่าแบบนี้เนี่ย คือภาพสะท้อนของวุฒิภาวะ และการจัดการความสัมพันธ์ที่น่าชื่นชมจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นเพียงการสร้างภาพลักษณ์ต่อสาธารณะที่ผ่านการคิดมาอย่างดีแล้ว ส่วนตัวดิฉันมองว่านี่คือตัวอย่างของการจบความสัมพันธ์ที่ให้เกียรติกัน และเปลี่ยนด้วยวุฒิภาวะค่ะ
ครับ ส่วนผมกลับอดสงสัยไม่ได้ว่าเรื่องเล่าที่ดูสวยงามนี้มันอาจจะกำลังบดบังความจริงที่ซับซ้อนและเจ็บปวดกว่านั้นอยู่หรือเปล่า และเราอาจจะต้องมองมันด้วยสายตาที่วิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นนะครับ
งั้นดิฉันขอเริ่มในมุมของดิฉันก่อนนะคะ คือดิฉันคิดว่าปรากฏการณ์ที่คนสองคนยังรักกันแต่ไปด้วยกันต่อไม่ได้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงและซับซ้อนกว่าที่เราคิด คำพูดของคุณเป้ยที่ว่าป๊อปยังรักเป้ยอยู่ มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะคะ แต่มันคือการยอมรับว่ารากฐานความสัมพันธ์ที่สร้างกันมาเป็น10 ปี มันไม่ได้พังทลายลงไปทั้งหมดเพียงเพราะการกระทำผิดพลาดในช่วงเวลาหนึ่ง ที่สำคัญเลยคือการที่เธอสามารถพูดถึงเรื่องที่อีกฝ่ายไปมีสิ่งแปลกใหม่ได้ โดยที่แบบว่าไม่มีท่าทีเกรี้ยวกราด แต่กลับสรุปได้อย่างเข้าใจว่าต่างคนต่างแฮปปี้กับสิ่งที่เลือก นี่คือความเข้มแข็งทางอารมณ์ที่สูงมากนะคะ มันคือการก้าวข้ามความเจ็บปวดส่วนตัวไปแล้ว และมองเห็นภาพใหญ่ของชีวิต ดิฉันว่านี่คือการ move on แบบสวยๆ ที่เป็นตัวอย่างของการปิดฉากความสัมพันธ์อย่างผู้ใหญ่จริง ๆ ค่ะ
การไม่สาดโคลนใส่กันเป็นเรื่องที่ดี อันนี้ผมเห็นด้วย100%ครับ แต่ผมอยากจะชวนเจาะลึกลงไปในคำที่ถูกเลือกมาใช้มากกว่า คำว่ารักในบริบทนี้มันหมายความว่าอะไรกันแน่ครับ การกระทำที่เรียกว่าไปสนุกกับสิ่งแปลกใหม่ หรือถ้าพูดกันตรงๆก็คือการนอกใจเนี่ยมันไปด้วยกันได้จริง ๆ หรือ กับคำว่ายังรักอยู่ หรือว่านี่เป็นเพียงการใช้คำที่สวยงามเพื่อรักษาน้ำใจ หรืออาจจะเพื่อรักษาโครงสร้างบางอย่างของครอบครัวเอาไว้ แล้วคำว่าแฮปปี้ล่ะครับ คนที่เพิ่งผ่านการแยกทางที่เกิดจากมือที่ 3 มา จะรู้สึกแฮปปี้ด้วยจริง ๆ หรือ หรือมันเป็นคำตอบสำเร็จรูปที่ถูกเลือกมาเพื่อปิดทุกคำถามจากสื่อและสังคม เพราะมันเป็นคำที่ฟังแล้วสบายใจที่สุด แล้วก็ทำให้เรื่องราวจบลงแบบไม่มีใครต้องเป็นผู้ร้าย การที่เราด่วนสรุปว่านี่คือวุฒิภาวะ มันอาจจะกำลังทำให้ปัญหาใหญ่อย่างเรื่องความไม่ซื่อสัตย์ กลายเป็นเรื่องที่ดูเบาลงไปหรือเปล่าครับ
คุณกำลังตั้งคำถามกับความจริงใจของคำพูด แต่ดิฉันอยากจะชวนมองว่าความรักมันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปแล้วก็ได้นะคะ ความรักที่พูดถึงอาจจะไม่ใช่ความรักแบบหนุ่มสาวเหมือนวันแรก แต่มันคือความผูกพัน ความเป็นห่วงเป็นใยในฐานะเพื่อน ในฐานะพ่อและแม่ของลูก การกระทำที่ผิดพลาดมันลบล้างความดีงามทั้งหมดที่เคยมีมาได้หรอกค่ะ การที่คุณเป้ยสามารถแยกแยะความรู้สึกตรงนี้ได้ต่างหากที่ดิฉันเรียกว่าวุฒิภาวะ คือการยอมรับว่าคนเรามันซับซ้อน คนคนหนึ่งทำผิดได้ แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆหลงเหลืออยู่ได้เหมือนกัน
แต่สุดท้ายแล้วการกระทำมันก็บอกอะไรได้ชัดเจนที่สุดไม่ใช่เหรอครับ การเลือกที่จะไปหาสิ่งแปลกใหม่ มันคือการสื่อสารที่ดังกว่าคำพูดไหนๆว่า ความสัมพันธ์เดิมไม่ใช่สิ่งสำคัญอันดับหนึ่งอีกต่อไปแล้ว แบบนี้การอ้างว่ายังรักมันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกผิด ความผูกพันในอดีต หรือแม้กระทั่งความเสียดาย มากกว่าจะเป็นความรักของคู่ชีวิตที่ต้องมีความซื่อสัตย์เป็นแกนกลาง ถ้ามองในแง่ร้ายหน่อย มันอาจเป็นการใช้คำว่ารักเพื่อลดทอนความรุนแรงของการกระทำของตัวเองก็ได้นะครับ
แต่การตีความแบบนั้นอาจจะมองข้ามเจตนาของการสื่อสารไปนะ ที่คุณบอกว่าคำว่ารักอาจจะเป็นการลดทอนความรุนแรง ดิฉันว่านั่นอาจจะเป็นเป้าหมายของการสื่อสารเลยก็ได้ค่ะ คือการเลือกที่จะสื่อสารเพื่อ move on แบบสวยๆ ซึ่งมันไม่ใช่การหลอกลวงนะ แต่มันคือการเลือกที่จะปกป้องทุกคนที่เกี่ยวข้อง
ปกป้องใครจากอะไรครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ปกป้องลูกๆ จากการรับรู้เรื่องราวที่รุนแรง ปกป้องอดีตสามีจากการถูกสังคมประณามอย่างหนัก และที่สำคัญคือปกป้องตัวเธอเองจากการต้องจมอยู่กับบทบาทของเหยื่อที่น่าสงสารนะคะ การเลือกที่จะเล่าเรื่องแบบนี้มันคือการแสดงความแข็งแกร่ง หรือ strong แบบที่เราชอบพูดกัน มันคือการคุมเกม บอกสังคมว่าฉันโอเค ฉันจัดการได้ และเราจะก้าวต่อไปในฐานะพ่อและแม่ที่ดี นี่คือทางเลือกที่สง่างามและน่ายกย่องมากนะคะ
ครับผมเข้าใจมุมเรื่องการปกป้องลูกนะครับ แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทั้งคู่เป็นบุคคลสาธารณะที่มีอิทธิพลต่อความคิดคน การสร้างเรื่องเล่าที่สวยงามและไม่มีดราม่า มันก็อาจถูกมองว่าเป็นกลยุทธ์การจัดการภาพลักษณ์หรือ PR ที่แยบยลได้เหมือนกัน ลองคิดดูสิครับ ถ้าบทสัมภาษณ์ออกมาแบบฟูมฟายแฉรายละเอียดที่เจ็บปวด มันอาจจะสะใจคนดู แต่ในระยะยาวมันไม่เป็นผลดีต่อภาพลักษณ์ของใครเลย ไม่ว่าจะเป็นงานในวงการบันเทิงหรือธุรกิจของครอบครัว การรักษาภาพลักษณ์ที่ควบคุมได้ อาจมีความสำคัญมากกว่าการแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาทั้งหมดก็ได้ การเล่าเรื่องแบบนี้จึงอาจไม่ใช่แค่ความสตรอง แต่เป็น crisis management ที่ผ่านการคิดมาอย่างดีแล้วนะครับ
แล้วการจัดการภาพลักษณ์ที่ดีกับการมีวุฒิภาวะ มันเป็นเรื่องที่ไปด้วยกันไม่ได้หรอคะ ดิฉันกลับมองว่า ในยุคนี้สำหรับคนที่มีชื่อเสียง การจัดการเรื่องส่วนตัวให้กระทบภาพลักษณ์น้อยที่สุด มันก็คือส่วนหนึ่งของวุฒิภาวะนะ มันคือการยอมรับว่าเรื่องส่วนตัวมันไม่ส่วนตัวอีกต่อไปแล้ว และเลือกที่จะจัดการมันอย่างสร้างสรรค์ แทนที่จะปล่อยให้มันกลายเป็นดราม่าสาธารณะที่ควบคุมไม่ได้
ประเด็นของคุณน่าสนใจ แต่ผมอยากจะชวนมองอีกมุมหนึ่งว่า นั่นแหละครับ คือแก่นของคำถามที่ 3 ของเรา ว่าการจบแบบผู้ใหญ่ที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ คือการยอมรับความจริง หรือการหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง สิ่งที่คุณกำลังบอกคือ การจบแบบผู้ใหญ่คือการหลีกเลี่ยงดราม่าและรักษาหน้าตาของทุกฝ่ายไว้ ซึ่งผมก็เข้าใจได้ครับ
ไม่ใช่แค่รักษาหน้าตาค่ะ แต่คือการไม่ทำร้ายกันและกันเพิ่มเติมด้วยคำพูดหรือการกระทำและพยายามรักษาความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในกรณีนี้คือการเป็นพ่อและแม่ที่ดีของลูก ซึ่งการให้สัมภาษณ์ของคุณเป้ยมันก็สะท้อนเจตนานี้ชัดเจนอะเธอไม่ได้ปฏิเสธว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอเลือกที่จะไม่ขยี้มัน และมองไปข้างหน้า ดิฉันว่านี่คือการจบที่สร้างสรรค์นะ
แต่ผมกลับมองว่าการจบแบบผู้ใหญ่ที่แท้จริง อาจหมายถึงการกล้ายอมรับและสื่อสารความจริงที่น่าอึดอัดใจเหล่านั้นออกมาตรงๆก็ได้นะ การสร้างภาพว่าทุกอย่าง happy และสวยงามมันอาจจะเป็นการกดทับความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองเอาไว้หรือเปล่า ซึ่งมันอาจจะส่งผลเสียในระยะยาวก็ได้ และที่สำคัญกว่านั้น การนำเสนอภาพแบบนี้มันกำลังสร้างมาตรฐานที่ไม่เป็นจริงให้กับสังคมหรือเปล่าครับ มันทำให้คนทั่วไปรู้สึกว่าการเลิกลาที่เจ็บปวด มีน้ำตา มีความโกรธ เป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ หรือการไม่มีวุฒิภาวะ ทั้งที่จริงแล้วมันคือปฏิกิริยาที่ปกติมากของมนุษย์ที่ถูกกระทำ การยอมรับความเจ็บปวดอย่างตรงไปตรงมาต่างหากที่อาจจะเป็นการจบแบบผู้ใหญ่ที่จริงยิ่งกว่า
แต่เราจะเอามาตรฐานของเราไปตัดสินทางเลือกของเขาได้เหรอคะ บางทีสำหรับเขาการจัดการความรู้สึกแบบนี้อาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็ได้ การที่ไม่แสดงความโกรธออกมาในที่สาธารณะ ไม่ได้แปลว่าข้างในไม่รู้สึกอะไรเลย แค่เขาเลือกที่จะจัดการมันเป็นการส่วนตัว และนำเสนอเฉพาะด้านที่สร้างสรรค์ต่อสังคม ดิฉันว่าเราควรเคารพทางเลือกนั้นนะ
ผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับ แต่ในฐานะผู้เสพสื่อ เราก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามกับเรื่องเล่าที่ถูกนำเสนอเช่นกัน ลองคิดดูสิครับ ถ้าทุกคู่ที่เลิกกันเพราะนอกใจต้องออกมาพูดแบบนี้ สังคมเราจะมองเรื่องความซื่อสัตย์เปลี่ยนไปไหม มันจะกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ และจบสวยๆได้ จนทำให้คนรู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดร้ายแรงหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ผมกังวล
ดิฉันว่านั่นการตีความที่อาจจะไกลไปหน่อยนะคะ ดิฉันยังเชื่อว่าแก่นของเรื่องนี้คือการเลือกที่จะให้เกียรติคนที่เคยรัก และเป็นพ่อของลูก มากกว่าการจะสร้างมาตรฐานใหม่ให้สังคมเรื่องการนอกใจ การตัดสินใจของพวกเขาก็คือการเลือกเส้นทางที่แฮปปี้สำหรับปัจจุบันและอนาคตของครอบครัวเขา ซึ่งเราในฐานะคนนอกก็ควรจะชื่นชมในความพยายามที่จะหาทางลงที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายค่ะ
ในมุมของผม ผมยังคงมองว่า เบื้องหลังคำว่า happy มันอาจจะมีความซับซ้อนซ่อนอยู่มากกว่านั้น การ romanticize การแยกทางที่เกิดจากความไม่ซื่อสัตย์ให้กลายเป็นเรื่องสวยงาม อาจเป็นการบิดเบือนความจริง และส่งสารที่อาจเป็นอันตรายต่อค่านิยมในสังคมได้ และท้ายที่สุดเราไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่า ความรู้สึกที่แท้จริงเบื้องหลังคำสัมภาษณ์ที่สวยหรูนั้น คืออะไร มันคือความจริงจากข้างใน หรือเป็นเพียงบทที่ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อการแสดงต่อหน้าสาธารณชน
ดูเหมือนว่าเราจะเห็นต่างกันในแก่นของเรื่องเลยนะคะ ฝั่งหนึ่งมองว่านี่คือการแสดงออกถึงความเข้มแข็งภายใน ส่วนอีกฝั่งมองว่าอาจจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ภายนอก แต่ดิฉันว่าบางทีประเด็นที่น่าสนใจที่สุดอาจจะไม่ใช่การเลือกว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่อง PR ก็ได้นะ
หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าในโลกยุคนี้ที่ชีวิตของคนดังถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลา บางทีการจัดการภาพลักษณ์ต่อสาธารณะ มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการจัดการความรู้สึกส่วนตัวไปแล้วอย่างแยกไม่ออกนะคะ การควบคุมเรื่องเล่าที่คนอื่นจะพูดถึงเรา มันอาจจะเป็นวิธีหนึ่งในการควบคุมความเจ็บปวดของตัวเองก็ได้
อ๋อเข้าใจแล้วครับ คุณกำลังจะบอกว่า การแสดงว่าตัวเองโอเค มันอาจจะเป็นหนทางที่ทำให้ตัวเองรู้สึกโอเคขึ้นมาจริง ๆ ในท้ายที่สุด เป็นการหลอมรวมระหว่างการจัดการภาพลักษณ์ภายนอก และความรู้สึกภายใน
ใช่ค่ะ บางทีการประกาศต่อโลกว่าเราแฮปปี้กับทางที่เลือก มันอาจจะไม่ใช่แค่การบอกคนอื่น แต่คือการบอกตัวเองด้วย มันคือการสร้างความจริงชุดใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะก้าวต่อไปให้ได้ เพราะฉะนั้นคำถามอาจจะไม่ใช่ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม แต่อาจจะเป็นเรื่องเล่านี้ให้อะไรกับชีวิตของพวกเขาในตอนนี้ ซึ่งถ้ามันทำให้พวกเขาก้าวต่อไปได้อย่างสง่างาม และเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกได้ มันก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้องสำหรับพวกเขาก็ได้ค่ะ
นั่นเป็นมุมมองที่น่าคิดมากครับว่าเส้นแบ่งระหว่างการจัดการอารมณ์กับการจัดการภาพลักษณ์มันอาจจะเลือนลางกว่าที่เราคิด ซึ่งสุดท้ายแล้วการที่เราจะมองกรณีนี้เป็นแบบอย่างของวุฒิภาวะ หรือเป็นเพียงกลยุทธ์การสื่อสารที่แยบยลก็คงขึ้นอยู่กับประสบการณ์และมุมมองของผู้ฟังแต่ละคนจริง ๆ และแน่นอนว่ายังมีรายละเอียดอีกมากในเรื่องราวนี้ ที่น่าจะนำกลับไปขบคิดกันต่อได้อีกครับ